สวัสดีค่ะ แนวทางฮานอยนะคะฮานอยพิเศษ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประจำงวดนี้นะคะ ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าโมงเย็นนะคะ ชุดนี้ของเมื่อวาน เนี่ยรอบหลังๆฮานอยมันชอบออกเป็นเลขเลขแบบหามเลขตองเลขเบิ้ลอะไรอย่างนี้เนาะ เริ่มเห็นบ่อยขึ้นนะคะ สองงวดติดแล้วนะ แล้วก็มีห่างมาประมาณสามงวดที่เจอห้าแปดแปดหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ที่เป็นเลขเลขซ้ำอ่ะ ขอเซ็ตกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ แสงไม่ได้เลย ของเมื่อวานนะคะ ตัวเลขที่ออกเนี่ยจะเป็น สอง สาม สอง กับ สามศูนย์ ตัวเลขเนี่ยออก สอง สาม สอง เนี่ยมีสองเบิ้ลนะคะ มีสองหัวท้ายเรียกว่าเลขหามแล้วกันเนาะ แล้วก็ เป็นเลขซ้ำนะคะ พอมาเข้าชุดก็จะเป็น สอง สาม สอง ซึ่งด้านบนที่เราให้ก็จะมี หนึ่ง สอง ซึ่งจะมีสองตัวนี้ที่เข้านะคะ แล้วก็ชุด สาม สอง เราไม่มีเรามี สอง สาม อย่างที่เราบอกเนาะว่าใช้เอาไปใช้ก็อย่าลืมกลับด้วย เพราะว่าตัวเลขบางตัว ถ้าเป็นเลขเด่นแล้วเนี่ยมักจะมาได้ทั้ง หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะคะ สามารถสลับตำแหน่งได้เลย ถ้ามาติดอยู่ในหลักหลักนี้นะ ถ้ามาติดอยู่ในเลขเด่น ส่วนสามตัวเนี่ย สอง สาม สอง เพราะมันเป็นเลขหัวท้ายเนี่ยเราก็เลยไม่จับนะคะ หลักร้อยเป็นสอง โอเคถูก หลักสิบเป็น เป็นสอง สาม อ่ะ สาม สอง อ่ะ ก็คือจะเป็นตัวนี้ นะคะ เนี่ยหลักสิบเป็นสามเห็นไหม สอง สาม สอง เนาะเสียดายเวลาที่เราคำนวณถูกแล้วทุกหลักเลย แต่ในละในการจับสามหลักเนี่ยร้อยสิบหน่วยเนี่ยสอง สาม สองเรามีตรงเลยนะคะ แต่เราไม่ได้จับตัวนั้นเพราะว่าที่เราบอกเนาะถ้าเกิดมันเป็นเลขเลขเบิ้ลเลขหามแบบนี้เราจะไม่จับเราจะข้ามไป เพราะมันจะเยอะมากนะคะ เวลามันเป็นเลขเบิ้ลแบบนี้เวลาจับคู่ปุ๊บเยอะทันทีเลย ก็เลยพยายามตัดออก ก็เป็นนั้นว่าบนได้แค่ สอง สาม สาม สอง ตัวเนี้ยตัวเดียว ส่วนเลขล่างนะคะ สามศูนย์ มีเลขสามออกไป แล้วก็ มีชุดนี้นะคะ ตัวแรกเลย ศูนย์ สาม นะคะ ก็จะมีเข้าสองชุด บนนี้รอบนี้ด้วยได้ดีเนาะ รอบนี้เข้าบนเข้าล่างนะคะ เลขเด่นเข้าด้วย แล้วก็ สองตัวก็เข้าทั้งคู่เลยนะคะ ก็จะมีชุดนี้เหมือนเดิม ตัวเลขที่ติดมาในหลักของเลขเด่นมาได้ทุกหลักนะคะ ก็อย่าลืมกลับทุกครั้งนะคะ โอ้โชคดีมากเมื่อวานเข้าทุกตัว ของวันนี้นะคะ อย่าทุ่มเทเราบอกแล้วเพราะว่า มันไม่ได้มีทุกครั้งที่ขอปรับกล้องหน่อย มันไม่ได้มีทุกครั้งที่คำนวณแล้วมันจะเข้าบนเข้าล่างคู่กันนะคะมันอาจจะมีทั้งบนหรือล่างอะไรแบบนี้แต่ว่าที่มันจะเข้าบนเข้าล่างคู่กันเนี่ยเราเจอสถิติที่น้อยมากเพราะฉะนั้นในรอบนี้วันที่หกมิถุนายน ถึงมันเข้าเมื่อวานไม่ได้ไม่ได้หมายถึงการการันตีว่าวันนี้จะเข้านะคะต้องเบาๆมือหน่อยเนาะเดี๋ยวจะบอกเอ๊ะเห็นหน้าคลิปบอกเมื่อวานก็เข้าอันนี้คือการแจ้งผลเฉยๆนะคะ โอเคมาดูของวันนี้วันที่หก เด่นบนนะคะเป็นศูนย์กับเจ็ด แล้วก็พอจับชุดแล้วจะมีศูนย์สี่ ศูนย์หกนะคะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า เจ็ดหก เจ็ดสี่ ห้าหกนะคะ ห้าเจ็ด รอบนี้จะมีทั้งหมดแปดชุดแล้วก็เอากันไปแล้วกัน นะเพราะว่าเดี๋ยวจะดูเยอะ กันนะคือจะเป็นตัวเลขที่ไม่เน้นมาก อ่ะ ตัวกันนะคะก็จะมีแปดชุดแล้วก็พร้อมตัวกันก็คือจะมีสิบชุดนั่นแหละแต่เราจะทอนเอาตัวเลขที่เด่นน้อยลงมาให้นะคะ หก หกศูนย์สี่ ตัวเลขล่างนะคะล่างในรอบนี้เจอห้ากับเก้า ล่างเนี่ยเราไม่ได้ทำตัวกันนะคะก็คือเป็นตัวที่เน้นๆได้เลย เด่นบนนะคะศูนย์เจ็ดก็ไปที่ศูนย์เจ็ดได้เลยรอบนี้ตรงตัวนะคะที่เป็นศูนย์เจ็ดแล้วก็ตัวเลขอื่นๆนะคะที่เป็นเลขเน้นเนี่ยมันก็จะมี ห้าเจ็ด มีศูนย์สี่นะคะมีเจ็ดสี่ ที่เป็นเลขเน้นนะสี่ตัวนะคะส่วนตัวอื่นๆ ที่ไม่อยากเปลือง ก็ให้ลดระดับการนำไปใช้ลงนะคะหลักร้อยจะมีเลขสี่เลขหกเลขแปดรอบนี้หลักร้อยเจอที่ สามตัวนะคะก็จะมีสี่ศูนย์เจ็ดตัวนี้นะคะ สี่ห้าเจ็ด แล้วก็ แปดเจ็ดสี่นะคะชุดที่เป็นเลขเน้นสำหรับสามตัวนะคะ พอมาเป็นเลขล่างห้าเก้า ก็จะมีตัวนี้เก้าห้าจับแล้วตรงที่สุดจะเป็นเก้าห้าแต่อย่าลืมอย่างที่บอกเนาะห้ามาในทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะคะแต่เก้าเนี่ยรู้สึกจะเน้นไปที่หลักสิบเท่านั้นนะคะรอบนี้ ตัวต่อไป จะมี ห้าสี่ เก้าหนึ่งนะคะ ห้าสี่ เก้าหนึ่ง เก้าหก ห้าหนึ่ง ห้าหกอีกตัวหนึ่งนะคะอ่ะโอเคประมาณนี้จบแล้วเรียบร้อยสำหรับชุด ของวันที่หกมิถุนายนนะคะ ตัวเลขที่เน้นก็คือตัวเลขที่อยู่ตอนคำนวณแล้วเนี่ยมันเด่นขึ้นมานะคะแต่ว่าหลายๆครั้งก็ไม่ได้ออกตัวเน้นเนาะ อย่างของเมื่อวานเนี่ยโอเคมีสอง สามที่ไปตรงกับตัวเน้นแต่ว่าศูนย์ สามเนี่ยไม่ออกไปออกอ่ะศูนย์ สามเนี่ยไม่ได้เน้นนะคะไปเน้นสาม สี่ สาม ห้า สี่ ห้าแต่มันมาออกตัวนี้นะคะศูนย์ สาม ก็งงเนาะตัวอื่นจับจับสาม สี่ สาม ห้า สาม หกแต่อันนี้ทำไมเราไม่จับสาม ศูนย์นะคะเราสลับเป็นศูนย์ สามเพราะมันมาได้ทั้งคู่ก็เลยคิดว่าตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะคะเพราะว่าผลเหมือนกัน ก็แนวทางวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ